浅一点。中间刚刚好。超方屏亚洲定制，青涩上市。
ภายในห้อง หวังอี้ป๋อจับแก้มด้วยมือข้างหนึ่ง แล้วจดจ่ออยู่ตรงริมฝีปากของเซียวจ้านก่อนที่จะบอกว่า ลูกเชอรี่ของฉันสวยมาก แต่ก่อนเข้านอนหวังอี้ป๋อรู้สึกเศร้าใจที่เซียวจ้านรู้สึกปวดท้องในวันนี้เขาจับพี่มาไว้ในอ้อมแขนก่อนที่เซียวจ้านจะถามว่า คุณย่าของคุณอยู่ที่ไหนหรอ แล้วหวังอี้ป๋อก็ตอบว่าถูกคุณลุงพาไปที่ศาลย่าในฤดูหนาว และเซียวจ้านก็ถามต่อว่า คุณยายของคุณรู้เรื่องของฉันหรือเปล่า แล้วหวังอี้ป๋อก็ตอบว่าฉันจะพาคุณมาพูดต่อหน้าเธอในอนาคต และพี่ก็ตอบตกลงก่อนที่หวังอี้ป๋อจะถามว่ากลัวหรอ เซียวจ้านส่ายหัวก่อนจะบอกว่า ไม่ได้กลัว ลมนอกหน้าต่างพัดแรงขึ้นเล็กน้อย และหวังอี้ป๋อก็ยังเป็นปรมาจารย์ที่ยังกลัวความมืด แต่ตอนนี้เมื่อเซียวจ้านอยู่รอบๆเขาก็รู้สึกสบายใจและไม่ต้องเปิดไฟ เซียวจ้านถามว่าคุณเคยเรียนเปียโนมาก่อนหรือเปล่า เซียวจ้านจำโครงเหล็กที่เขาเห็นในห้องนอนของน้องในตอนกลางวันได้ แล้วหวังอี้ป๋อก็ตอบว่า ไม่พ่อของฉันต้องการให้ฉันมีไหวพริบทางด้านศิลปะ และฉันไม่ได้เรียนรู้และฝึกฝนด้านนี้แม้กระทั่งวาดภาพ แต่นายก็ทำทุกอย่างที่นายชอบได้ดีนะ และหวังอี้ป๋อก็ตอบว่า รวมถึงชอบนายด้วย ถ้าฉันตกหลุมรักรอยยิ้มของเธอ ฉันจะรวบรวมมันไว้ยังไง และฉันจะเป็นเจ้าของมันได้ยังไง หวังอี้ป๋อร้องเพลงขึ้น ก่อนที่เซียวจ้านจะถามว่า หวังอี้ป๋อคุณร้องเพลงเหรอ วันต่อมาคุณพ่อของหวังอี้ป๋อสังเกตเห็นว่าบรรยากาศดูแปลกไปเล็กน้อย และสงสัยว่าพวกเขาจะรู้สึกเบื่อบ้านเกินไปหรือเปล่า ดังนั้นเขาจึงถามเซียวจ้านว่าคุณอยากฝึกหัดลายมือและพูดคุยเกี่ยวกับดนตรีกับเขาไหม ด้วยเหตุนี้หวังอี้ป๋อจึงพูดขึ้นมาว่า ผมมีอะไรที่ต้องทำร่วมกับพี่จ้านก่อน เราตกลงกันว่าเราจะดูหนังด้วยกัน ส่วนแม่ของหวังอี้ป๋อก็โหวตให้หวังอี้ป๋อจนจ้านยังต้องทำอาหารให้เราในตอนเย็นนะ ให้เวลาสำหรับพวกเขาเถอะเซียวจ้านนิ่งเงียบและเขาก็รู้สึกว่าแม่ของหวังอี้ป๋อกำลังคิดว่าพวกเขากำลังจะทำอะไรบางอย่าง เขาจึงรีบอธิบายว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร แค่ดูหนังจริงๆ และแม่ของหวังอี้ป๋อก็เข้าใจความหมายของเซียวจ้าน ไม่ใช่เรื่องที่สามารถพูดได้ และพ่อของหวังอี้ป๋อก็พูดขึ้นมาว่าทำไมฉันถึงรู้สึกว่ามีอะไรที่ฉันยังไม่รู้อยู่เสมอเลย ความอับอายนี้ทำให้เซียวจ้านไม่กล้ามองตรงไปยังพ่อและแม่ของหวังอี้ป๋อและแม่ของหวังอี้ป๋อก็เขินอายเกินกว่าจะเผชิญหน้าคู่สามีภรรยาตัวน้อย ดังนั้นเธอจึงไม่ได้พูดอะไรในระหว่างมื้ออาหาร ในตอนบ่าย พวกเขาได้ดูหนังด้วยกันใน home theater ตามข้อตกลง เพื่อลงโทษหวังอี้ป๋อที่ทำให้เขาไม่สามารถเงยหน้าขึ้นมามองแม่ได้เซียวจ้านจึงจงใจเลือกหนังระทึกขวัญที่มีพล็อตเรื่องน่ากลัวน่ากลัว และใบหน้าของหวังอี้ป๋อก็ซีดเผือกเมื่อเขาเห็นการแนะนำของภาพยนตร์เขาจึงเกลี้ยกล่อมให้พี่ชายอภัยให้เขาด้วยหนังศีรษะที่อยู่ไม่สุขเท่าไหร่นะพี่จ้านทำไมคุณถึงเลือกดูเรื่องนี้ และพี่ก็ตอบว่านี่เพื่อคุณ แล้วหวังอี้ป๋อก็ถามพี่ว่าฉันสามารถเปลี่ยนไปดูโฉมงามกับเจ้าชายอสูรได้ไหม แล้วพี่ก็ตอบว่าฉันอยากให้นายดูเรื่องนี้กับฉัน ผลลัพธ์นั้นสามารถจินตนาการได้เลย แน่นอนว่าเซียวจ้านเป็นคนที่ใจอ่อน ไม่เต็มใจที่จะทำให้เขากลัวจริงๆหรอก และเมื่อถึงฉากที่น่ากลัว เขาก็หันไปสบตาแฟนตัวน้อยของเขา แล้วรอให้ฉากโอเคขึ้นแล้วค่อยคลายออกไป พี่จ้านฉันรู้ว่าพี่จ้านยังรักฉันอยู่ มื้อเย็นของวันนี้เซียวจ้านได้แสดงฝีมือการทำอาหารอย่างจริงจังด้วยท่าทางที่ชำนาญของเขาและภาพที่หวังอี้ป๋อยืนให้กำลังใจอยู่ข้างๆช่างกลมกลืนกันนะจนแม่ของหวังอี้ป๋ออิจฉาเขาเหมือนครอบครัวกันจริงๆและแม่ของหวังอี้ป๋อก็รีบผลักพ่อออกไปอย่างรวดเร็วเมื่อพ่อของหวังอี้ป๋อกำลังจะเดินเข้ามาดูคนดีหน้าตาของเธอเปลี่ยนไปอีกแล้วนะพ่อของหวังอี้ป๋อพูดกับภรรยาของเขาตอนนี้เซียวจ้านใส่เสื้อปิดถึงต้นคอและลูกชายของฉันก็มีรอยฟกช้ำที่ลูกกระเดือกและหลังคอของเขาด้วยแล้วพ่อของหวังอี้ป๋อก็ถามด้วยเสียงต่ำว่า ทำไมหรอแม่ของหวังอี้ป๋อตอบว่า อ๋อฉันมีความรู้สึกผิดเล็กน้อยฉันรู้สึกว่าฉันรบกวนเวลาของพวกเขาการปรุงอาหารของจ้านจ้านวันนี้อร่อยมากและแม่ของหวังอี้ป๋อก็ชอบมากๆด้วยเมื่อเขาเห็นความกระตือรือร้นของแม่ที่มีต่อเซียวจ้านอย่างต่อเนื่องเขาก็ภูมิใจในตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆที่พาพี่กลับบ้านด้วยแม่ของหวังถูกฝีมือของเขาพิชิตใจจึงวางใจได้ว่าเขาสามารถดูแลหวังอี้ป๋อได้เป็นอย่างดีเขาไม่ใช่สัตว์ประหลาดที่ดูดเลือดแต่เขาเป็นพี่ชายที่แสนดีทั้งสองตกลงกันว่าจะกลับปักกิ่งในวันที่ 16 และในวันที่ 15 พ่อและแม่ของหวังอี้ป๋อก็ออกไปห้างแต่เช้าเพื่อไปซื้อของฝากให้กับเด็กๆและก่อนจะไปแม่ของหวังอี้ป๋อก็พูดกับลูกชายของเธอว่าฉันมีเรื่องที่ต้องทำกับพ่อของคุณฉันคิดว่าฉันจะกลับมาในตอนเย็นฉันจะให้ป้ามาทำอาหารเที่ยงและอาหารเย็นให้พวกคุณนะเมื่อหวังอี้ป๋อได้ยินว่าพ่อและแม่ของเขาไม่อยู่หนึ่งวันหัวใจของเขาก็เบ่งบานและแสร้งทำเป็นสงบไม่ฉันชอบกินอาหารที่พี่จ้านทำอย่าให้ป้ามาเลยนะแม่ของหวังอี้ป๋อครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบว่าตกลงและพ่อของหวังก็พูดขึ้นมาว่าคุณคิดว่าพวกเขาจะเกลียดค้านและไม่ทำอาหารหรอฉันไม่กังวลหรอกใช่แล้วจ้านจ้านจะดูเรื่องอาหารของเขาเองพ่อของหวังอี้ป๋อพูดกับภรรยาของเขา และในขณะเดียวกันที่ชั้น3เซียวจ้านพูดกับหวังอี้ป๋อว่าหวังอี้ป๋อนี่คือบ้านของเจ้านะและหวังอี้ป๋อก็ตอบว่าฉันหิวขออาหารให้ฉันหน่อย
春暖的花开，带走冬天的感伤。微风吹来浪漫的气息，每一首情歌忽然充满意义。我就在此刻突然见到你。Take it away.
春暖的花香带走冬天的凄寒，微风吹来意外的爱情，
It's love.
鸟儿的高歌拉近我们距离，我就在此刻突然爱上你。听我说，手牵手，跟我一起走，创造幸福的生活。昨天已来不及，明天就会可惜。今天嫁给
好吗？
Here we go. Jolene in the house.
ก็มีแต่ใจให้ไปไม่คิดอะไรแค่อยากให้เธอเข้าใจและลองรักดูและฉันจะทำให้รู้ว่ารักเธอมากเท่าไร ให้เธอหมดเลยทั้งใจไม่หวังอะไรเพราะรู้ว่าเธอคือคนที่รอมานานเธอสวยและดีพร้อมกว่าใครคนไหนที่เจอ ฉันจะไม่เจ้าชู้ ฉันจะไม่โหดร้ายกับเธอ ฉันจะมั่นคงไว้ กับใจ ที่ฉันให้เธอ เมื่อใดเธออ่อนล้า